อย่างนี้พอ
กัดบ่วะ เห็นบ่
โอ้
เถอะ
เดี๋ยวมันจะเรื่องเลย
โอ้ยว่าเป็นตัวใหญ่ ลูกแย่โอ้ยหลุด เฮ้ยติงเดียว เอาหลุดซะ หากินเอ้ยเอาอยู่บ่เนี่ย นิดหน่อยเอ้ยไป
ไป
โอ้ยก็แล้วว่ามันตัวใหญ่ ตัวนี้แหละ หาอยู่เอ้ยอุตส่าห์ตึงมือกูไปบ่นึง
บอกเขาก็
ละวันนี้แหละ
เอา อันนี้เขาเรียนจ้าเดี๋ยวเบิ่งอย่าเบิ่งตัว มันมีหิวอยู่ไง เรียนแล้วก็ถอยเลย
เมียนบ่วะ เนี่ยน่ะกาเลยน่ะ เนาะ กาบ่เกลือกับใส่ตัว โอ้ยได้วัดควายบด หลุดอีก โอ้ย
อ๋อเขาเป็นการมุกส่วนมัน
เอา
ไปได้เขาไปหาการมุกส่วนอยู่ เอามากไปยังกับเอา เก็บเบิดส่วน คือภาษาครับ
ใส่แล้วนั่นมาแม่หน้าตูดมาแม่ อืม โอ้
ถึงแม่บ่ได้ที่
อืม <laughs> ตัวนี้มันเฮ็ดยาก
นี่ล่ะ ถามหาแต่ตัวใหญ่บ่กินทอดออกมาแค่ว่าบ่กิน
อืม บ่กิน
เล็กแต่ตัวน้อยที่เขาทอดออกมา เอาวะ เอาไปเลย โอ้โหเป็นตรงนี้เลยเว้ย โอ้
โอ้หลุด สะบัด
อะไรวะ
โอ้
เอาตัว
มีตัวใหญ่เพิ่งวะ
มัน
โอ้ยลากออกมาพี่เนาะ
มันยากมันอยู่เลย มันยากมันอยู่
<laughs> ยอมมันป่าได้ไง ตก บ่ส่งเลย อยู่ บ่ส่งเลยมันกัดถือรวดแล้ว
กำลังผล ดับพอดี
โอ้ยแบด เอาเร็ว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  โอ้ยแบดมาทำบอกคอ โอ้ย ลืมหดกดกล้องว่าหดเปียกกด ว่าแล้วมันคือสีนั้น บอกคอมันจุบนะสนับ
เย็นคนตัวเนาะเสียงเสียงบ่พอ
ฮะ บ่
เสียงตัว
ใส่ตัวอยู่ใส่บัดนี้มาเมีย โอ้ซ้ำใส่รุดไปบนต้นน่ะ ยังหวะเนี่ย โอ้คนนายแล้วทั้งเนี่ย
โอ้ย